มีทั้งข้อความจากเว็บพนันแล้วก็มีทั้งไลน์ปริศนาที่ส่งเข้ามาแสดงว่าข้อมูลที่คุณเอาไปคุณเก็บไปอ่ะแล้วคุณบอกว่าคุณลบทุกวันมันหลุดไปที่คนอื่นหรือเปล่าเพราะเขาไม่เคยเอาข้อมูลส่วนตัวไปเปิดที่ไหน
บรรยากาศที่สภ.บางใหญ่วันนี้เห็นบอกว่า200คนเข้าไปแล้วนะฮะยอดในการแจ้งความวันนี้นะฮะ
แต่เรื่องสำคัญวันนี้คุณผู้ชมคะเรื่องที่บอกว่าคนจะเข้าไปเที่ยวในร้านต้องถือบัตรประชาชนถ่ายคู่กับหน้าแล้วข้อมูลมันหลุดไปในโลกออนไลน์เพราะพวกคุณเอาข้อมูลชาวบ้านไปขาย
ทางด้านของเจ้าของร้านยอมรับนะทำจริงนะแล้วให้นักเที่ยวปิดข้อมูลส่วนตัวเอาไว้แต่ถ่ายผมก็ยังงงอยู่ว่าแล้วจะถ่ายทำไมถ้าเทียบหน้าก็คือเอาแค่มาดูเฉยๆ
มีผู้เสียหายหลายรายนะคะวันนี้ที่จะบอกว่าพอส่งไอ้ถ่ายภาพนี้ไปแป๊บเดียวมีลิงก์ของพวกเว็บพนันส่งเข้ามาใน SMS ล่าสุดไปเจออีกคนนึงคุณฉัตรภูมิค่ะเจ้าตัวบอกว่าจริงๆไปร้านนี้บ่อยนะแล้วกาดก็อย่างนี้แหละตรวจบัตรถ่ายคู่กับบัตรประชาชนคุณผู้ชมคะคุณฉัตรภูมิเปิดไลน์ให้เราดูเลยวันนี้เขาบอกว่าพอมีการถ่ายภาพไปปุ๊บเนี่ยมีไลน์ปริศนาแอดเข้ามาเป็นจำนวนมาก
โอ้โห
คือเหมือนผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าที่ถ่ายไปมันเป็นบัตรประชาชนใช่ไหม แต่เขาบอกบัตรประชาชนเขาเนี่ยผูกกับเบอร์โทรศัพท์ อยู่ดีๆให้ข้อมูลไป
อ๋อใช่
มันมีคน add ไลน์เข้ามาซึ่งถ้า add ไลน์อ่ะก็ต้อง add ทางเบอร์โทรศัพท์
คุณผู้ชมฮะสมัยนี้เวลาเราลงทะเบียนซิมการ์ดอ่ะ มันก็ต้องใช้บัตรประชาชนในการยืนยันตัวตนไง
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติว่ามีเลขบัตรประชาชนเขาถึงบอกว่าเลข13หลักของบัตรประชาชนนะต้องเก็บไว้ให้ดีเลย
เนี่ยมีทั้งข้อความจากเว็บพนันแล้วก็มีทั้งไลน์ปริศนาที่ส่งเข้ามาแสดงว่าข้อมูลที่คุณเอาไปคุณเก็บไปอ่ะแล้วคุณบอกว่าคุณลบทุกวันมันหลุดไปที่คนอื่นหรือเปล่าเพราะเขาไม่เคยเอาข้อมูลส่วนตัวไปเปิดที่ไหน
ส่วนมากจะไม่ค่อยบ่อยครับตกเดือนประมาณครั้งสองครั้งครับผมเขาจะให้การ์ดเป็นคนถ่ายครับการ์ดจะเอาบัตรเราไปแล้วก็ไปถ่ายประมาณอย่างงี้ครับผม ใช่น่าจะเป็นถ่ายหน้าหลังแล้วก็ถ่ายเป็นรูปหน้าเราแยกไปอีกทีหนึ่งครับผมเขาก็จะแจ้งว่าเหมือนแบบป้องกันเหตุทะเลาะวิวาทในร้านจะได้ตามตัวกันถูกอะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกยังไม่เอะใจครับผมใช่แล้วก็เพิ่งมาเห็นข่าวที่ว่ามีเป็นเคส2-3วันนี้แล้วก็เลยไล่ดูตามเพจว่า มีการแบบเอ๊ะในแชตว่าเอาไปขายอะไรงี้ก็เอาเริ่มเอะใจแล้วครับพอหลังจากนั้นประมาณ2วัน3วันเริ่มมีเป็นบัญชี LINE แปลกๆเด้ง add เข้ามาครับผม ใช่เป็นแบบชื่อแปลกๆว่า add คุณผ่านเบอร์เข้ามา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 ก็น่าจะเพราะว่าเบอร์มันผูกกับเลขบัตรประชาชนใช่ไหมพี่เดี๋ยวนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยก็เลยมาแจ้งไว้